สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Tip and Trick คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างข้อสอบด้วย Google Form และทำการตรวจคำตอบให้เราโดยอัตโนมัติ จะมีวิธีการยังไงบ้างไปดูกันครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวิธีการสร้างข้อสอบ แล้วก็ให้ตรวจคำตอบให้เราโดยอัตโนมัติ โดยใช้ Google Form รวมถึงการดู report ของ Google Form เนาะขั้นตอนแรกนะครับเบื้องต้นเราไปที่เก้าจุดด้านบน เราสามารถที่จะสร้างฟอร์มได้จากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เราควรที่จะสร้างโฟลเดอร์ไว้ใน Google Drive ก่อนนะครับ แล้วก็สร้าง Google Form ในโฟลเดอร์นะครับ วิธีการก็คือเราคลิกเข้าไปใน Google Drive หลังจากที่เราคลิกเข้ามาใน Google Drive ให้เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ในตัว Google Drive นะครับ วิธีการก็คือคลิกบวกตรงนี้นะครับ จะเห็นคำว่าโฟลเดอร์หลังจากที่เราสร้างชื่อโฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิก Create ได้เลย เราก็จะได้โฟลเดอร์ข้อสอบของเราเพื่อที่จะสร้าง Google Form ไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ New เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลย เลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นคำว่า Google Form เราคลิกเข้าไป เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างตัว Google Form ให้เรา สมมุติเป็นข้อสอบ Pre-test หลังจากนั้นนะครับ เราก็สร้างคำถามใน Google Form ของเราได้เลย อันดับแรกแน่นอน ถ้าเป็นข้อสอบนะครับ เราควรใส่ข้อคำถามที่เป็นชื่อแล้วก็นามสกุลก่อนกรอกเป็นคำตอบสั้นๆนะครับโดยเป็น short answer หลังจากนั้นทำการตั้งข้อสอบได้เลย ให้เราคลิกไปที่บวกตรงนี้ สมมุติเป็นคำถามที่หนึ่งเราก็มาทำการเลือกรูปแบบ choice ส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้เป็น multiple choice สมมติเป็นคำตอบที่หนึ่งแล้วกันเนาะคำตอบที่สองคำตอบที่สามคำตอบที่สี่ อันนี้เราก็จะได้คำถามหนึ่งคำถาม สมมติมีหลายคำถามเราก็ทำในลักษณะเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะสมมติเรามีชื่อนามสกุลคำถามที่หนึ่งคำถามที่สองพร้อมกับ multiple choice ให้เลือกหลังจากที่เราสร้างข้อคำถามทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่จำเป็นสำหรับ Google Form ที่จะทำเป็นข้อสอบตรวจให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราจะต้องไปทำการ setting ให้เป็น question นะครับโดยไปที่ setting ด้านบน ให้เราเลือกสร้างเป็นข้อสอบมาเลือกตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาพิจารณาการตั้งค่าอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้คนที่ทำข้อสอบของเราเนี่ย ได้รับคำถามที่ถูกผิดหรือว่าคะแนนนะครับ ก็สามารถที่จะติ๊กด้านบนตรงนี้นะครับ หลังจากที่เขา submit เขาก็จะเห็นระดับคะแนนของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการแจ้งนะครับ ก็สามารถที่จะติ๊กข้างล่างได้เลย โดยระบบ Google Form จะเก็บอีเมลไว้ให้ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นระดับคะแนนของคำถามแต่ละคำถาม ที่เราสร้างขึ้นเนาะพอเลื่อนลงมาจะมีคำว่า response นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปิดปิดได้ก็คือเราอยากจะเก็บอีเมลคนที่มาทำข้อสอบให้เราด้วยหรือเปล่า ถัดมานะครับ เราจะส่ง feedback หลังจากที่เขา submit ด้วยหรือเปล่า feedback ในที่นี้คือ ข้อมูลที่เขากรอกตัว Google Form มาให้เรานะครับ นอกจากนี้นะครับด้านล่างเราสามารถจะกำหนดได้ว่าจะใช้ภายในบริษัทหรือว่าภายในโดเมนเท่านั้นหรือเปล่า ถัดมาก็คือเราจะจำกัด limit ว่าหนึ่ง user เนี่ยสามารถตอบคำถามหรือว่าทำข้อสอบเราได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เปิดไป หลังจากที่เราทำการ setting หรือว่าเซตค่าต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ question อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะ ไปทำการติ๊กคำตอบที่ถูกล่วงหน้าเพื่อที่จะให้ Google Form ทำการตรวจข้อสอบให้กับเรา ไปที่คำถามแล้วก็ไปที่ answer key กำหนดค่า point เลือกติ๊กคำตอบที่ถูกหลังจากนั้นก็กด done ครับ ทุกคำถามนะครับ เราก็ทำในลักษณะเดียวกันเลย ให้เราเช็คตรงข้างล่างนะครับ request request หมายถึงอะไร หมายถึงผู้ที่ตอบคำถามจะไม่สามารถข้ามข้อคำถามนั้นได้ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการสร้าง Google Form เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่งให้กับคนที่ทำข้อสอบ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ preview ดูข้อสอบของเราก่อนนะครับ ว่าเป็นในลักษณะไหนเราสามารถที่จะไปที่รูปดวงตาด้านบนเราก็สามารถที่จะส่งข้อคำถามนี้ได้เลย โดยไปที่ send ในการส่งนะครับ ก็จะมีการส่งข้อสอบในหลายลักษณะด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมล ส่งเป็นลิงก์นะครับ หรือว่า embed ไปไว้ใน Google Site ก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับที่ใช้กันบ่อยๆ ก็คือส่งเป็นลิงก์ เราสามารถทำให้เป็น ยู อาร์ แอล ที่สั้นลงได้โดยคลิก shorten ยู อาร์ แอล หลังจากนั้นก็ copy ได้เลยครับ เราสามารถที่จะส่งให้คนที่ทำข้อสอบได้เลย ผู้ทำข้อสอบนะครับ ก็สามารถที่จะ กรอกข้อมูลเข้าไปในข้อสอบได้เลย แล้วก็ทำข้อสอบหลังจากนั้นก็ทำการกด submit เรากลับมาดูในส่วนของตัวข้อสอบของเรานะครับ ตรง response ตรงนี้มีเลข สอง เลขตัวนี้ก็คือมีการ submit form มาแล้วกี่คน เราสามารถคลิกตัว response ได้เลย เพื่อจะไปดู report เบื้องต้นก็จะมี report ให้ นอกจากนี้นะครับก็สามารถที่จะทำการ spreadsheet เพื่อจะเรียกดู report ในรูปแบบ Google Sheet ได้เนาะโดยคลิกไปที่ Create Spreadsheet คลิก Create ได้เลย จะเห็นได้เลยว่ามีใครตอบมาในช่วงเวลาไหนนะครับ อีเมลอะไร สกอร์ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ละคนเราก็จะไม่เสียเวลาในการตรวจข้อสอบอีกต่อไปแล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ